มีตำนานพื้นบ้านของพวกอินเดียนในประเทศชิลี พูดถึงสัตว์ใต้ท้องทะเลที่พวกเขาเรียกกันว่าซวยโร หรือว่าผืนหนัง และว่ากันว่าเมื่อชาวชิลีลงไปในน้ำทะเลแล้วออกไปห่างจากชายฝั่ง สัตว์ตัวนี้จะค่อยๆคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆและดึงตัวพวกเขาลงไปกินเป็นอาหาร ซึ่งเจ้าสัตว์ตัวนี้บอร์เกสเคยอธิบายไว้ในหนังสือของเขาว่า เจ้าซวยโรเนี่ยหรือว่าผืนหนังเนี่ยก็คือปลาหมึกยักษ์ที่อาศัยอยู่ในทะเลนั่นเอง มีขนาดและรูปร่างเหมือนผิวหนังวัวที่ถูกกางออก ตามขอบของมันมีดวงตาจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ว่าลักษณะของซวยโรตามที่บอร์เกสได้บอกเอาไว้เนี่ย เขาไม่ได้เอ่ยถึงหนวดหรือแขนของปลาหมึก อันเป็นลักษณะสำคัญของมัน และอีกอย่างหนึ่งปลาหมึกเนี่ยก็มีนัยตาเพียงแค่สองดวงเท่านั้น ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายตามที่บอร์เกสบอก ด้วยลักษณะที่บอกมาเนี่ยมันเหมือนกับแมงกะพรุนซะมากกว่า เพราะว่าแมงกะพรุนหลายชนิดเนี่ยก็มีอวัยวะรับรู้ความรู้สึกที่เรียกว่าโลปาเลีย แล้วก็มีจำนวนที่มากอยู่บริเวณชายขอบของพวกมัน อีกทั้งอวัยวะรับแสงที่เป็นดวงกลมๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้คนพื้นเมืองเนี่ยคิดว่าเป็นดวงตาของมันก็เป็นได้ ซวยโรหรือเจ้าผืนหนังเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ปลาหมึกยักษ์อย่างที่เราคิดกัน แต่อาจจะเป็นสัตว์จำพวกแมงกะพรุนยักษ์ที่อาศัยอยู่ตามก้นทะเลลึกมากกว่า ถ้าหากไม่นับพวกสัตว์เซลล์เดียวแล้วแมงกะพรุนเนี่ยก็จัดว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ มันเกิดมาในโลกเมื่อราวๆหกร้อยห้าสิบล้านปีมาแล้ว มันไม่มีทั้งสมอง ไม่มีกระดูกสันหลัง ไม่มีตา แต่พวกมันก็สามารถมีชีวิตรอดพ้นจากการเปลี่ยนแปลงของโลกครั้งแล้วครั้งเล่าได้อย่างน่าอัศจรรย์เลย และสิ่งหนึ่งที่ช่วยปกป้องพวกมันให้พ้นจากอันตรายนั่นก็คือเข็มพิษที่พวกมันซ่อนไว้ในหนวดนั่นเอง เมื่อเหยื่อหรือศัตรูพลาดไปสัมผัสเข้า มันก็จะเข้าพุ่งทะลุมาแทงเหมือนกับฉมวกเล็กๆ แต่ก็ใช่ว่าแมงกะพรุนน่ะ จะมีพิษรุนแรงเสมอไปนะ ในจำนวนแมงกะพรุน สองร้อยห้าสิบ ชนิดที่พวกเรารู้จักกันเนี่ย ก็มีอยู่ราวๆแค่ เจ็ดสิบ ชนิดเท่านั้นที่มีพิษรุนแรง ซึ่งก็จะไล่เรียงไปตั้งแต่ทำให้ปวดแสบปวดร้อน ตัวชาเป็นอัมพาต แล้วก็บางชนิดรุนแรงอาจทำให้ตายได้ภายในไม่ถึง สาม นาทีด้วยซ้ำ แต่ลุงเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องแมงกระพรุนกินคนมาก่อนเลยใช่ไหม ใช่ ลุงเองก็ไม่เคยได้ยินนะว่ามีข่าวแมงกระพรุนกินคน ลากคนลงจากชายฝั่งไปกิน หรือว่า เอ่อ ดำน้ำลงไปแล้วโดนแมงกะพรุนกิน แต่การที่เราไม่เคยได้ยิน ไม่ใช่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น เดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้ ร้อยแปดสิบแปด ที่บอร์โดประเทศฝรั่งเศส อองรีเบเซลเนี่ยรับอาชีพเป็นช่างซ่อมทั่วไป อองรีได้ถ่ายทอดข้อความนี้ให้กับตำรวจท้องถิ่นว่า ขณะที่ลูกสาวของเขากำลังเล่นน้ำอยู่ในทะเล ลูกสาวของเขาก็ได้กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ทำให้พี่ชายและภรรยาของเขาต้องรีบว่ายน้ำลงไปดู และไม่นานนักทั้งสามคนก็กรีดร้องพร้อมกัน ทำให้ตัวของเขาเนี่ยต้องตามลงไปดูด้วย และทันทีที่เขาเข้าไปใกล้พอที่จะมองเห็น เขาได้พบภาพอันน่าสยดสยองนั่นก็คือ เขาบอกว่าเขาได้เห็นแมงกะพรุนขนาดยักษ์กำลังดูดกลืนทั้งสามคนและจมดิ่งลงไปภายใต้ทะเล ตัวมันใหญ่ขนาดพอๆกับรถเก๋งคันหนึ่ง และแน่นอนตำรวจฝรั่งเศสไม่มีทางเชื่อเรื่องนี้แน่ครับ และไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่อองรีเนี่ยโดนสอบสวนอย่างหนักรวมถึงจับเข้าเครื่องจับเท็จ คำตอบที่ออกมาก็คือเขาไม่ได้โกหก ในท้องทะเลที่ดำมืดและดำดิ่ง อาจจะมีสัตว์ยักษ์ใหญ่ที่เรายังไม่เคยได้ค้นพบ หรือว่าอาจจะมีสัตว์ยักษ์ใหญ่โบราณ ที่เราไม่เคยได้รู้จัก แต่สิ่งที่เราพอจะรู้ว่าอาจจะมีก็คือปลาหมึกยักษ์ ฉลามยักษ์ แต่ไม่เคยมีใครพูดถึง แมงกระพรุนยักษ์ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยรู้จักแมงกะพรุนหรือว่าเคยเห็นมันในขณะที่ตัวมันใหญ่ไม่เกินลูกฟุตบอล จนพวกเราคิดว่าคงไม่มีแมงกะพรุนตัวไหนที่จะใหญ่ไปกว่านี้อีกได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันผิดมหันต์ครับ คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ในมหาสมุทรแอตแลนติกที่อ่าวแมสซาชูเซตส์ได้มีผู้ค้นพบแมงกะพรุนสิงโต ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ ร่มของมันหรือหมวกมันเนี่ยมีขนาดกว้างถึง สองจุดสองแปด เมตร และมีหนวดที่ยาวถึง สามสิบหกจุดห้า เมตร ซึ่งคาดเดากันว่าถ้าหนวดของมันกางออกเนี่ยจะยาวได้ถึง เจ็ดสิบ เมตร แต่นี่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่ใหญ่ที่สุด บันทึกฉบับนี้ถูกเขียนโดยเจมส์ วินเนย์ เขาได้เขียนเล่าถึงเหตุการณ์ระทึกใจที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ระหว่างที่เรือกูลันดาระวางคับน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตัน แล่นจากออสเตรเลียจะมุ่งหน้าไปยังฟิจิ เรือได้เผชิญเข้ากับทะเลคลื่นลมปั่นป่วนเป็นอย่างมาก และขณะที่พยายามจะประคับประคองเรือฝ่าฟันคลื่นไปให้ได้นั้น หัวเรือก็ได้ชนเข้ากับอะไรบางอย่างใต้ผิวน้ำ พอเรือยกหัวพ้นน้ำขึ้นมา พวกลูกเรือก็ต้องประหลาดใจ ที่พบว่ามีแมงกะพรุนยักษ์ตัวใหญ่มหึมาติดหัวเรือขึ้นมาด้วย ตัวของมันหนักไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ตันอย่างแน่นอน แผ่หลาอยู่เต็มดาดฟ้าเรือ หนวดที่เต็มไปด้วยเข็มพิษของพวกมันสเปะสปะเต็มไปหมดดูแล้วน่าขนลุกและสะอิดสะเอียน มีลูกเรือเคราะห์ร้ายผู้หนึ่งอยู่ใกล้แถวนั้น จึงถลำไปถูกหนวดของมันเข้า พวกเพื่อนถลาเข้าไปช่วยดึงออกมาแต่ก็ช้าไปแล้ว เข็มพิษที่หนวดแทงทะลุผิวหนังเข้าไป อาการของเขาสาหัสมาก ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผิวหนังของเขาแดงเหมือนถูกไฟลวก แต่ด้วยน้ำหนักตัวอันใหญ่โตของมัน ยังพลอยถ่วงหัวเรือจนแทบจะจมลงใต้น้ำอีกด้วย ตามที่แลงเล่สมิธกัปตันของเรือกูลันดาบอก มันเหมือนกับกองวุ้นขนาดใหญ่เต็มดาดฟ้าหัวเรือ สูงสัก สองถึงสาม ฟุตได้ หนวดของมันบางเส้นยาวได้ประมาณกว่า สองร้อย ฟุต หรือประมาณ หกสิบ เมตร ไม่ว่าพวกลูกเรือจะหาทางกำจัดเจ้ากองวุ้นนี้ออกไปยังไง แต่เข็มพิษของพวกมันก็ยังทำให้พวกเขาไม่กล้าเข้าใกล้ และที่แย่ไปกว่านั้น ลูกเรือคนที่ถูกเข็มพิษได้เสียชีวิตลงแล้ว เรือกูลันดาจึงได้ส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือไปยังเรือกู้ภัยบริเวณใกล้เคียง ซึ่งก็มีเรือกู้ภัยตอบรับคำขอนั่นก็คือเรือเฮอร์คิวลิส ซึ่งอยู่ห่างออกไป ห้าร้อย ไมล์ รับสัญญาณจึงได้รีบแล่นมาช่วย พอเข้ามาใกล้จนสามารถมองเห็นแมงกะพรุนตัวโตมโหฬารนอนแผ่อยู่เต็มดาดฟ้าหัวเรือ ก็เล่นเอาซะพวกลูกเรือเฮอร์คิวลิสเนี่ยแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน แต่พวกเขาก็ระดมสายฉีดน้ำดับเพลิงแรงดันสูง ช่วยกันผลักดันเจ้าวุ้นกองยักษ์ตกลงพื้นสมุทรเช่นเดิม และเมื่อเรือกูลันดากลับถึงซิดนีย์ได้ ก็ได้นำเอาเศษวุ้นจากแมงกะพรุนยักษ์ตัวนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่บนดาดฟ้าไปตรวจสอบ ก็ได้รับทราบว่าเป็นแมงกะพรุนสิงโต แต่ทว่าตัวมันใหญ่โตจนน่าเหลือเชื่อ อีริก แฟรงค์ รัสเซล เคยเล่าถึงความน่ากลัวของแมงกะพรุนไว้ในหนังสือของเขาเมื่อช่วงทศวรรษที่ ห้าสิบ ที่ผ่านมา ได้มีนักดำน้ำผู้หนึ่งไปดำน้ำชมปลาอยู่แถวเกาะแปซิฟิกทางใต้ นักดำน้ำผู้นั้นได้ว่ายน้ำตามปลาฉลามใหญ่ไปห่างๆ และไปหยุดอยู่ที่ตรงปลายชายลาดใต้ท้องน้ำ ถัดจากตรงนั้นออกไปคือพื้นดินใต้ท้องทะเลหักชันลึกลงไปมาก เขาจึงไม่ได้คิดจะไปต่อ ได้แต่ลอยตัวเฝ้ามองฉลามอยู่นิ่งๆอยู่บริเวณนั้น นักดำน้ำคนนั้นได้เล่าต่อว่าทันทีทันใดนั้นเองอยู่ดีๆน้ำทะเลก็เย็นขึ้นมาซะเฉยๆ ผมเห็นอะไรบางอย่างใหญ่มากสีดำลอยขึ้นมาช้าๆ พอขึ้นมาบริเวณที่แสงส่องลงไปถึงผมก็สามารถมองเห็นได้ว่ามันเป็นสีน้ำตาลตุ่นๆ และตัวของมันโตมหาศาล รูปร่างของมันบรรยายไม่ถูกว่าลักษณะเป็นอย่างไร ดูว่าแบนๆและมีขอบกระลุ่งกระลิ่งกินพื้นที่สักเอเคอร์หนึ่งเห็นจะได้ มันขยับเป็นจังหวะช้าๆ และผมรู้ได้ทันทีว่ามันมีชีวิต และมันยังคงขยับตัวหุบเข้าหุบออกเป็นจังหวะอยู่อย่างนั้น สิ่งที่ดูน่ากลัวนี้ลอยผ่านระดับที่ผมลอยตัวอยู่ และมันลอยเข้าไปใกล้ปลาฉลาม และทันทีทันใดนั้นที่ตัวของมันสัมผัสกับผิวของปลาฉลาม ปลาฉลามมีอาการกระตุกไปทั้งตัว และเจ้าฉลามก็ฝังจมลงไปในตัวของสัตว์ประหลาดตัวนั้น โดยไม่ได้แสดงอาการขัดขืนแต่อย่างใด ผมได้แต่อึ้งนิ่งไม่กล้าขยับเขยื้อนตัวไปไหน จากนั้นเจ้าสัตว์ตัวสีน้ำตาลนั้นก็ค่อยๆจมตัวลงไปในแอ่งเบื้องลึกด้านล่างอย่างช้าๆ และไม่ว่าพวกเราจะฟังคลิปนี้แล้วเกิดอาการกลัวมากขนาดไหน พวกเราก็ยังกินแมงกะพรุนในเย็นตาโฟอยู่ดี และรวมถึงสัตว์น้อยผู้น่ารักตัวนี้ ก็กินแมงกะพรุนเก่งไม่แพ้เรา แล้วท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่ามีแมงกะพรุนกินคน หรือมีแมงกะพรุนตัวใหญ่ยักษ์ตามที่เจมส์วินเนย์ได้เคยบันทึกเอาไว้ รบกวนท่านผู้ฟังคอมเมนต์เอาไว้ด้วย ขอบคุณครับ